วันนี้เริ่มต้นกันด้วยประเด็นการเมืองนะคะ ไปดูความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณตอนนี้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
อืม
ไปช่วยหาเสียง นายกอบจนะคะ อดีตนายกกองนะนายกอบจของเชียงใหม่ที่สังกัดพรรคเพื่อไทยต้องบอกว่าครั้งนี้หลายคนจับตาเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณพิธาเพิ่งเดินทางไป
ครับ อืม อืม
แล้วคุณทักษิณก็ลงพื้นที่ไปเดี๋ยวถ้ามีภาพบรรยากาศสดตอนขึ้นเวทีเราจะตัดมาให้ดูด้วยเพราะว่าช่วงเวลานี้คุณทักษิณเนี่ยน่าจะขึ้นประมาณสักไม่เกินห้าโมงเย็นเนี่ยแหละไปช่วยปราศัยหาเสียงนะคะทีนี้ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้หลังจากที่เดินทางไปถึงเชียงใหม่ทันทีนะเชียงใหม่แน่นอนเป็นบ้านเกิดนักข่าวก็ถามครั้งนี้เอายังไง
ครับ อืมๆๆ ๆ ครับ ใช่ โอ้โฮ ต้องชนะนะ ศึกนี้ใหญ่หลวงนักต้องกู้ศักดิ์ศรีคืนมา
<laughs> ค่ะ คุณทักษิณใช้คำว่ากอบกู้เอกราช
โอ้ กอบกู้เอกราช
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่เพลงขึ้นเลยนะ
เพราะว่าการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อปี หกหก นี่คือพลาดให้กับก้าวไกลนะตอนนั้น
ค่ะ ใช่
โดนไป เจ็ด ที่นั่งอ่ะ ก้าวไกลกวาดไปอ่ะ
นะ อันนี้แหละคุณพิธาขิงเอาไว้บอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยทางก้าวไกลเดิมก็ได้ไปถึงเจ็ดที่นั่งนะคะกับสสแล้วก็บอกว่าสำหรับพรรคประชาชนก็ถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์เหมือนกันคุณทักษิณบอกว่าคราวนี้ขอมากอบกู้เอกราชนะ
อืม ครับ อืม
<laughs> ขอทวงคืนสิบที่นั่งเลยที่สำคัญเนี่ยมีการให้ความเห็นด้วยนะเรื่องของโพลแล้วก็ผลของรัฐบาลที่มีการตั้งฉายากันอะ
ครับ อาๆ
รัฐบาลพ่อเลี้ยงแล้วก็ลูกสาวที่ถูกตั้งฉายาไปด้วยแต่ก่อนอื่นไปฟังนะคะที่คุณทักษิณบอกว่าอยากจะกอบกู้เอกราชจะทำอย่างไรค่ะ
ๆ ๆๆ ครับ อืม
คราวหน้าเขาคงของเราน่าจะเป็นสิบสส
เราเลยบอกว่าคนหลายคนมองว่าคุณทักษิณเนี่ยกลับมาเชียงใหม่เหมือนมากอบกู้เอกราชกลับคืนเพื่อไทย
<laughs> ก็อยู่ที่พี่น้องชาวเชียงใหม่ ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องชาวเชียงใหม่คงจะคืนสสให้เรา คืนสสให้พรรคเพื่อไทย แล้วก็ ก็ให้นายกอบจเป็นอีกสมัยหนึ่ง เพื่อทำงานให้เต็มที่ ผมมั่นใจว่าคนเชียงใหม่เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนมาเพื่อไทยหมดแล้ว
ถ้าดูสถิติเลือกตั้งเมื่อตอนปี
ขิงแข่งกันบ้างนะ
นี่ขิงมาเป็นไร่เลย <laughs> ขอขิงแข่งบ้างนะก็บ้านของตัวเองบ้านเกิดแล้วก็
เออ
ขอสสกลับคืนด้วยนะคะนี่เป็นคำให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกที่ลงพื้นที่ไปช่วยสวกองนะผู้สมัครนายกอบจเชียงใหม่ของพรรคเพื่อไทยหาเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะเจ้าตัวบอกว่าการเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ก็ดูแล้วชนะแน่นอนเพราะว่าตัวเองเนี่ยกลับมาแล้วคิดว่าคนเชียงใหม่ก็จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนกันเพราะว่าต้องการจะใช้งานผมนั่นแหละ
อืม ครับ
เอ๊ะคุณทักษิณเกี่ยวไหมคะหรือว่ายังไงอีก
อืม ใช้งานคุณทักษิณ
ในฐานะนักวิชาการ
ยังไงในฐานะ วิทยากรเงี้ยเหรอ <laughs>
วิทยากรอีกแล้วนะเออบอก คนเชียงใหม่คนอยากใช้งานผมก็น่าจะเลือกนายกอบจของพรรคเพื่อไทยนี่แหละ
เออ ๆ ๆๆ ครับ
ทีนี้เราก็ถามว่าแต่ถ้าดูจากสถิติหรือว่าคะแนนของการเลือกตั้งสสเมื่อปีหกหกนะ กับคะแนนที่จะได้ในปีนี้จะมีความแตกต่างกันหรือไม่ อย่าลืมว่าก้าวไกลเขากว่าเหมือนกันนะ
คือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมันมันต่างกันนะ
อืม
สนามเลือกตั้งทั่วไปกับท้องถิ่นเนี่ยรายละเอียดมันมันต่างกันค่อนข้างเยอะมากใช่ไหมเออ
ใช่ ก็อย่างที่บอกไปว่าหลายพื้นที่เนี่ยก็มีเสียงสะท้อนว่าคนรุ่นใหม่ New Voter อาจจะไม่ได้กลับไปเลือกตั้ง
อื ม ครับ
เพราะว่าไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า หรือว่ามันใกล้กับปีใหม่ ซึ่งเราหยุดยาวกันไปแล้วนะคะ
อืม
คุณทักษิณบอกไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีอะไรต่างกัน
อืม
เพราะการสื่อสารกับประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ประชาชนก็รู้ว่าอะไรดีอะไรควรจะเป็นการที่ ตัดสินใจแล้วเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองโดยตรง
อืม
โดยเฉพาะคนเชียงใหม่ก็ทำให้เชื่อว่าคราวหน้าการเมืองเนี่ยจะเปลี่ยนกลับมาที่พรรคเพื่อไทยนี่
โอ้โห
คือมั่นใจเต็มที่แล้วก็ประกาศเลยว่าครั้งนี้ต้องทวงคืนมาให้ได้
อืม คือตอนนี้มองข้ามช็อตไปแล้วคุณน้องเหมือนกับว่าเลือกตั้งท้องถิ่นจะมาถึงแล้วใช่ไหมแต่ก็มองข้ามช็อตไปว่าถ้าหากว่าเอาชนะในสนามท้องถิ่นได้เยอะๆเนี่ยมันจะส่งผลถึงการเลือกตั้งทั่วไปด้วยในปีเจ็ดสิบไง
ค่ะ ต้องซาวเสียงฟังด้วยนะว่า
เออ
พอคุณทักษิณกลับมาจริงๆอย่างที่เจ้าตัวบอกว่าคนอยากใช้อะจะได้เสียงกลับขึ้นมาหรือเปล่าทีนี้ถือโอกาสถามเรื่องของการตั้งฉายารัฐบาลเลยนะคะ
ครับ อืม อา
ว่ารัฐบาลพ่อเลี้ยงเนี่ยคุณทักษิณรู้สึกยังไงบ้างพ่อก็คือตัวเองนั่นแหละ
ครับ อืม
คุณทักษิณบอกว่าเนี่ยนักข่าวเนี่ยรู้แน่เลยว่ารัฐบาลเพื่อไทยเป็นคนเหนือ
ฮะ
คนเมืองคนเหนือชอบเรียกพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง
อ๋อ
พ่อเลี้ยงก็คืออาเซียหรือว่าคนรวยๆนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อๆอาๆๆๆๆๆ
แหมไปตีความซะอย่างนั้นนะคุณทักษิณบอกว่าเนี่ยคนเหนือชอบเรียกว่าพ่อเลี้ยงรวยจนจะเป็นพ่อเลี้ยงแล้วเนี่ย
เออ อา
เดี๋ยวก็ทำให้เศรษฐกิจดีคนเหนือเป็นพ่อเลี้ยงกันหมดแล้ว
โอ้โฮแม่
นี่ รัฐบาลพ่อเลี้ยงแต่ดูเหมือนคำอธิบายที่เขาบอกเขาไม่ได้หมายถึงพ่อเลี้ยงอย่างนั้นนะ
ครับ เออ
ทีนี้นักข่าวก็ขยายความให้คุณทักษิณฟังว่าจริงๆเนี่ยเขาหมายถึงรัฐบาลภายใต้การนำของนายกอิงก็จริงแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองคุณทักษิณคอยอุ้มชูเลี้ยงดูปกป้อง
อืม
คุณทักษิณก็บอกว่านายกอิงเนี่ยเก่งกว่าผมตอนได้รับเลือกตั้งซะอีกเขาปรับตัวได้เร็วกว่าแต่อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ทุกเรื่องทำได้ทุกเรื่องต้องมีทีมงานช่วยกันทีมเศรษฐกิจส่วนผมเนี่ยอาจจะให้คำแนะนำอย่าลืมว่าลูกสาวคนเล็กพ่อครอบงำไม่ได้ส่วนใหญ่ลูกสาวคนเล็กนั่นแหละ
อืม
จะชี้นำพ่อนี่เอาไปฟังบางช่วงของคุณทักษิณค่ะ
ครับ
ก็แสดงว่า สงสัยสื่อมวลชนเห็นว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย น่าจะเป็นคนเหนือ คนเหนือชอบเรียกพ่อเลี้ยง คนเหนือจะเป็นพ่อเลี้ยงกันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอเพื่อไทยทำเศรษฐกิจดี คนเชียงใหม่คนเหนือก็เป็นพ่อเลี้ยงกันหมด
การฮ้องว่าพ่อเลี้ยง
<laughs> พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง
ก็มีการติงว่าแบบคุณแพทองธารอาจจะยังไม่ได้เป็นนายกที่แบบว่าอาจจะเป็นด้วยตัวของตัวเองเงี้ยค่ะท่านทักษิณมองยังไงอะคะ
ผมว่าเขาเก่งกว่าเก่งกว่าตอนตอนผมเริ่มต้นด้วยซ้ำ นะเขาเขาปรับตัวได้เร็วมาก แต่ว่าแน่นอน ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่จะ รู้ทุกเรื่อง ทำได้ทุกเรื่องก็ต้องมีทีมงานที่ช่วยกัน ทีมเศรษฐกิจทีมอะไรก็ผมก็อาจจะให้คำแนะนำไป แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าลูกสาวคนเล็กเนี่ย พ่อชี้นำไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่จะชี้นำพ่อ
โอ้โหยังแพรวพราวเสมอนะคุณทักษิณเนี่ย
นี่ ไปซะอย่างนั้น ป้อนเลี้ยง
เออพอพูดถึงพ่อเลี้ยงอีกอีกนัยยะความหมายหนึ่งเนี่ยเห็นไหมคนข้างหลังยิ้มแฉ่งเลยอ่ะ
<chuckles> เออ ค่ะ
คุณเต้นณัฐวุฒิน่ะและคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ด้วยนะ
ค่ะยิ้ม ยิ้มทั้งหมดเลย เอ
<laughs> นะฮะ
อ
ส่วนฉายาของลูกสาวก็คือคุณแพทองธารได้รับฉายาจากสื่อทำเนียบว่าแพทองโพยนะฮะเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยมีการเขียนสคริปต์ให้หรือไม่นะฮะเอ่อคุณทักษิณก็บอกว่าไม่ใช่นะไม่ได้เขียนสคริปต์ให้แต่เฉลยว่า คือลูกสาวก็คือคุณแพทองธารเนี่ยเขาชอบเล่น iPad ตั้งแต่เรียนหนังสือแล้วจะโน้ตเรื่องสำคัญสำคัญเอาไว้โดยเฉพาะประเด็นสำคัญต่างประเทศอันนี้จะลืมไม่ได้ ส่วนฉายาของพันตำรวจโททวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้รับฉายาจากสื่อว่าทวีไอพีคุณทักษิณก็บอกว่าไม่มีอะไรเลยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นขาประจำหมายถึงขาประจำที่โจมตีท่านเนี่ยนะฮะบอกว่าว่างๆเนี่ยอยากเชิญพวกขาประจำเหล่านี้มานั่งดื่มเหล้าพูดคุยกันสักหน่อยนึง ไม่ไม่พาไปตีกอล์ฟเหรอ
เออค่ะ
จะจะชวนมานั่งกินเหล้ากันบอกบอกว่าจะได้เลิกเป็นขาประจำและเข้าใจกันมากกว่านี้คือคุณทักษิณบอกว่ามีนะบางคนอ่ะหมั่นไส้ผมจังเลยโดยที่ไม่รู้จักตัวตนกันผมอ่ะมีพรนรกไม่ใช่พรสวรรค์นะ
เออ ไม่ใช่พรสวรรค์นะ
<laughs> มีพรนรก
โอ้
ที่ทำให้คนหมั่นไส้ได้โดยที่ไม่รู้จักผมซึ่งเท่าที่กวาดตาดูเนี่ยเห็นว่ามีสิบกว่าคนนะ
อุ๊ย
ที่เห็นเห็นอยู่บอกว่ารู้นะว่าใครไม่ชอบเนี่ยนะฮะ
เช็คชื่อนะเออ
เออส่วนจะไปรวมคนที่เขาไปยื่นหนังสือปปชด้วยไหมคุณทักษิณก็บอกว่าใครอยากยื่นอ่ะก็ยื่นไปถ้ายื่นผิดก็คอยตั้งรับหน่อยนะ ยื่นมาเลยไม่มีปัญหาไม่ได้ขู่นะฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องการแฟร์เพลย์ด้วยนะฮะโดยบอกว่าคนกลุ่มนี้ถ้าไปสังเกตดีๆนะเขาไม่ประกอบอาชีพนะมาร้องเรียนอย่างเดียวไม่มีการเสียภาษีบางคนเนี่ยไปซื้อที่ดินริมทะเล คุณทักษิณบอกมันตลกนะบ้านเมืองเนี่ยไม่ควรปล่อยคนพวกนี้มันสับสนวุ่นวาย ส่วนกรณีที่คุณแก้วสรรอติโพธิเคยบอกว่าเดี๋ยวจะพาคุณทักษิณกลับไปอยู่ที่จุดเดิม จุดเดิมที่ว่านี่คือที่ไหน
ค่ะ
ในเรือนจำหรือเปล่า
คือคุณแก้วสรรเป็นคนที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการยึดทรัพย์คุณทักษิณตั้งแต่สมัยที่โดนปฏิวัติรัฐประหารตอนนั้นนะนะก็อยากจะพากลับไปอยู่ที่จุดเดิม
อื ม ครับอืม นี่นะฮะคุณทักษิณก็บอกทันทีบอกว่าสาธุให้พาไปทั้งพี่ทั้งน้องน้องแฝดเขาอะ
โอ้ น่ะ
นี่ไม่กลัวเลย
ค่ะ
เออ
คือถ้าฟังแบบนี้อาจจะเหมือนคุณทักษิณเสียดสีแล้วก็พูดจาเป็นลีลาไปแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะมีข้อมูลหมดเลยนะว่าใครร้องเรียนไว้บ้างแล้วแต่ละคนเนี่ยมีเบื้องลึกเบื้องหลังยังไงนะคะ
อืม ครับ อ่า
ทีนี้ไปฟังนายกกันบ้างนะถูกตั้งฉายาว่าแพทองโพยมาจากแพทองธารบวกกับโพยนะคะ
อืม
ผ่านไปแล้วปีนึง happy อะไรบ้างมีความสุขกับเรื่องอะไรบ้าง
นายกเนี่ยก็ตอบว่าไม่โกรธนะแล้วก็หยอกกับนักข่าวบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่แพทองโพยนะแต่เป็นแพทองแพด
ภูมิใจในตัวเองเรื่องอะไรบ้างนะคะทุกคนคิดแบบนี้แล้วกันแล้วก็ อยาก
แพทองธารที่ใช้ iPad ไงเพราะเราใช้
ผ่านไปแล้วปีนึง happy อะไรบ้างมีความสุขกับเรื่องอะไรบ้าง
iPad ไม่ได้ใช้โพย
ภูมิใจในตัวเองเรื่องอะไร
แล้วก็ถามกลับว่าทำไมถึงเป็นโพยล่ะก่อนจะบอกว่าแซวเล่นจะปีใหม่แล้วสดใสหน่อยขอให้มีสีสัน
ตัวเองอยาก
เหมือนที่ตัวเองใส่เสื้อสีสันวันนี้ยืนยันว่าไม่โกรธกับฉายานี้ค่ะ
จะปีใหม่แล้วอากาศก็ดีด้วยนะคะสดสดชื่นสดใสก็ไม่ใช่อ่ะ เราเป็นแพทองแพดเราใช้ iPad เราไม่ได้ใช้โพยเราใช้ iPad ทำไมเป็นโพยอ่ะเพราะกระดาษใช่ไหม
ก็อาจจะมองว่าข้อมูลอยู่ใน iPad แล้วก็ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แซวเล่น จะปีใหม่แล้วสดใสหน่อยอย่าเครียดกันมากสดใสหน่อยค่ะใส่ใส่เสื้อสีสันมา
เออนายกบอกอย่าไปเครียดกันมากนะอย่า
ผ่านไปแล้วปีนึง happy
อืม
ดราม่ากันเยอะทีนี้ฉายารัฐบาลพ่อเลี้ยงนายกก็บอกว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะคุณพ่อมีประสบการณ์ส่งเสริมกันในยุคที่คุณพ่อเป็นนายกเศรษฐกิจก็ดีบางอย่างก็นำมาปรับใช้ได้ก็ยิ่งดีขอให้หัดมองในมุมบวกบ้างไม่ใช่มองเฉพาะมุมดราม่าและต้องทะเลาะกันมันเหนื่อย ชีวิตทุกคนเนี่ยทำงานมาทั้งปีแล้วตอนนี้ต่อไปต้องเป็นโหมดที่แฮปปี้ค่ะ
อืม
คิดว่าเป็นเรื่องดีนะคะเขาก็คุณพ่อมีประสบการณ์เนาะส่งเสริมกันก็เป็นเรื่องดี แล้วก็ตอนเศรษฐกิจยุคคุณพ่อก็ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้าบางอย่างที่มันปรับใช้กับยุคนี้ได้อย่างเงี้ยก็ยิ่งดีใช่ไหมคะเราก็ต้องหัดมองมุมที่มันดีบ้างเนาะเราแบบจะไปมองมุมที่มันต้องเป็นดราม่าต้องทะเลาะกันต้องอะไรเงี้ยเหนื่อย
ส่วนวาทะแห่งปีสามีเป็นคนใต้ค่ะที่นายกตอบนะคะตอนที่ไปประชุมครม.แล้วก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้พอดีนะหลายคนก็ทวงถามอยากจะให้ไปดูแลพื้นที่ภาคใต้นายกบอกว่าเนี่ยฉายาเนี้ยคุณพ่อเป็นคนเหนือคุณแม่เป็นคนภาคกลางพี่ๆก็เป็นลูกครึ่งกันหมดซึ่งก็ดีเพราะคือความจริงสามีก็เป็นคนใต้จริงๆแล้วก็ถามสื่อมวลชนว่าทุกคนเป็นคนภาคไหนกันบ้างคะการลงพื้นที่ภาคใต้นายกบอกว่าถ้าน้ำท่วมหลายพื้นที่ลงคนเดียวก็ไม่ไหวต้องมอบหมายแต่ว่าถ้าหากไปเองได้ก็จะไปทันทีค่ะ
อืม อืม